ครับสวัสดีครับ นี่วันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับ พอดีมีช่วงเวลาว่างๆนะครับ ตอนนี้เราพร้อมแล้ว หน้าร้านพร้อมแล้วเนาะ ผมจะมาสาธิตเอ่อ เมนูลวกจิ้มนะครับ มาดูว่าลวกจิ้มที่ร้านเนี่ย ทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นคือตอนนี้เราพร้อมขายแล้วนะครับ คือเราเตรียม วัตถุดิบเรียบร้อยแล้ว วางไว้ตามจุดเรียบร้อย เซตไว้ set up ไว้ได้เรียบร้อยแล้ว
ถามใครถึงได้รู้ว่าแต่
อันนี้อันนี้เป็นเมนูลวกจิ้ม
เราต้องเข้าไปหาคุณลุงคุณป้าเจ้าของสวนกันเลยทีเดียวว่าที่ไหนของอร่อยที่ไหน
นี่ครับเมนูลวกจิ้มรวมเนาะ
คนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ถามหากันมา ว่าแหล่งตรงนี้คืออะไรที่ไหนดี
ก่อนอื่นเราเตรียมจานอย่างนี้ก่อนครับ
นี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของการไปเรียน
นี่คือใส่ รองด้วย ผักกาดหอม แล้วก็เอาเราเอาเครื่องทุกอย่างเนี่ยลงไปลวกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็คล้าย
มาดูอีกทีว่าเอ๊ะราคา ปริมาณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ
ว่าเอออยากอยากมี passion ใหม่ๆก็เลยได้ไปเรียนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เยี่ยมเลย แล้วก็รู้สึกหลงรักว่าแบบเออจริงๆ
อันนี้ผมก็ได้ละเมนูลวกจิ้มรวม นี่ครับเมนูลวกจิ้มรวมจะเป็นอย่างนี้
เลยใช่ไหมคะเปิดแบบนี้นะคะ
นี่
ตอนนี้เปิดร้านซึ่งซึ่งเป็นน้องใหม่มากๆค่ะเพิ่งเปิดเมื่อ
นี่ครับลวกจิ้มรวม
เปิดมาจังหวะ
ปึ๊บ
ดี ร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ตรงไหนร้านอยู่ ร้านอยู่ตรงข้างวัดโพค่ะ ทำเลดีด้วย
แต่ลวกจิ้มก็ยังขาดไม่ได้ครับ ก็คือน้ำจิ้ม
อยู่ริมถนนเลยอะค่ะ
นี่ชุดนี้ได้แล้วครับ
อยู่ตรงข้ามวัดโพเลยนะตรงข้ามวัดโพเลยใช่ค่ะ
หนึ่งร้อย ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะ ตั้งราคาเท่าไหร่ เพราะนั้น ที่ผมทำคลิปไปก่อนหน้านี้คือคอร์สนะครับ คอร์สราคาวัตถุดิบก็ต้องไปคำนวณครับ ต้องไปคำนวณต้องไป ดูว่าเราซื้อของมาเท่าไหร่ เราควรจะใส่กี่ชิ้น แต่ว่าอันนี้ที่ร้านนี้เขาขายอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ มีจนไปถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ
มาแล้วว่าให้ให้มันดูแบบ
ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยมันมี
โอเคครับ